แม่แม่มีวิธีไหนบอกลูกบ้างคะว่าความแตกต่างมันดียังไง เวลาที่เราต้องพาลูกออกไปข้างนอกเมื่อเขาเริ่มโตขึ้น เขาจะเห็นว่าในโลกนี้มีทั้งคนผิวดำผิวขาว คนตัวสูง คนตัวเตี้ย คนตัวอ้วน คนผมหยิก แล้วเขาก็จะเกิดคำถามว่า แม่คะแม่คะทำไมคนนั้นอ้วนจัง แม่คะแม่คะทำไมคนนั้นไม่มีแขน ทำไมเด็กคนนั้นถึงผมสีทองล่ะคะ แล้วอีกคนนึงทำไมผมหยิกจังเลยคะแม่จากประสบการณ์ของเดียนะคะ เดียเจอทุกคำถามมาแล้วค่ะ ซึ่งเดียใช้วิธีอธิบายกับลูกนะคะว่าคนเราเกิดมาแตกต่างกันค่ะลูก แต่ความแตกต่างนั้นน่ะทำให้โลกเราดีขึ้นและพัฒนาขึ้น รู้ไหมว่าในความแตกต่างนั้นมีความสวยงามนะลูก สวยงามยังไง อ่ะหนูลองคิดเล่นๆแบบนี้นะคะลูก ถ้าหนูเกิดมาแล้วหนูเห็นว่าคนทุกคนหน้าตาเหมือนกันหมดเลย ผิวสีเดียวกันหมดเลย แล้วหนูจะจำได้ไหมคะว่าคนไหนคือแม่ คนไหนคือป๊าป๊า คนไหนคือตา คนไหนคือยาย หนูจะแยกออกไหมคะ หรืออีกเรื่องนึงหนูลองคิดดูนะถ้าทั้งโลกนี้มีต้นไม้ที่ต้นสูงเหมือนกัน ต้นไม้ชนิดเดียวกันออกลูกมาเป็นแอปเปิลเหมือนกัน หนูจะมีผลไม้อย่างอื่นกินไหมคะ หนูก็ไม่มีแตงโมกิน หนูก็ไม่มีส้มกิน หนูก็ไม่มีสตรอเบอรี่กินถูกไหม หนูก็จะได้กินแค่แอปเปิล เพราะทั้งโลกมีแค่แอปเปิล หนูเห็นไหม แค่เรื่องต้นไม้ทำให้หนูกินผลไม้ที่หลากหลายได้ เพราะความแตกต่าง เพราะฉะนั้นคนก็เหมือนกันค่ะลูกคนทุกคนบนโลกเกิดมาเป็นหนึ่งเดียว มีความต่างในตัวเอง มีความต่างเฉพาะตน มีความหลากหลายทั้งเชื้อชาติ หลากหลายทั้งสีผิว หลากหลายทั้งหน้าตา เพราะเอกลักษณ์เฉพาะตนทำให้จำได้ว่า หนูชื่อนี้นะ เป็นลูกของคนนี้ เชื้อชาตินี้ อย่างเช่นเด็กผมสีทอง เขาเป็นลูกของฝรั่ง หนูก็แยกออกว่าเขาคือลูกฝรั่ง
ซึ่งพอหนูเห็นปุ๊บหนูก็จะรับรู้ได้ทันทีว่าเขามาจากทวีปยุโรป
ส่วนคนที่มีลักษณะภายนอก สูง ต่ำ ดำ เตี้ย อ้วน ผอม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตน สิ่งเหล่านี้เราจะเห็นได้ทั่วไป เป็นเรื่องปกติมากๆค่ะ และนี่คือธรรมชาติสร้างมา และโลกยังคงรักษาสมดุลเสมอ ทุกคนมีข้อดีของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราจะไม่ดูเขาแค่ภายนอกนะคะลูก แม่เดียเลือกอธิบายให้ลูกฟังเยอะขนาดนี้เพื่อให้ลูกเข้าใจค่ะ และเมื่อเขาเข้าใจสิ่งที่แม่เดียได้รับก็คือ หนึ่ง ลูกเกิดความภาคภูมิใจในตัวเองกับร่างกายของตัวเอง รักร่างกายของตัวเอง และเคารพให้เกียรติตัวเองที่สุดค่ะ สอง ลูกจะไม่ออกไปว่าใครหรือบูลลี่ใครให้รู้สึกเจ็บปวดหรือเสียใจเลย และนี่คือสิ่งที่เดียคิดว่ามันคุ้มมากๆกับการที่เราเสียเวลาอธิบายให้ลูกฟังเพียง สองถึงสาม นาที แล้วลูกเข้าใจในทุกๆคำถามของเขาเรามีคำตอบให้เขา เขาจะไม่ค้างคาใจและเก็บมันไว้ข้างใน แล้วไปลองผิดลองถูกด้วยตัวเขาเอง อาจจะเป็นการแสดงที่ไม่น่ารักไปว่าคนอื่นโดยที่เขาไม่รู้ตัวว่ามันผิดหรือถูก เพียงเพราะสังคมป้อนให้เขาว่าอ้วนไม่ดี ดำไม่ดี ผมหยิกไม่ดี โดยที่เขาไม่รู้ว่าความจริงคืออะไร อันนี้สำคัญมากๆนะคะ